เอาละครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆที่คิดถึงทุกท่านคลิปนี้ก็ต่อกันไปเลยนะครับเนาะ นี่ก็คือสามแยก นะครับบ้านผาดิน ที่เราจะ ขึ้นไปผาแดงนะครับ ตะกี้เราแอวผาดินยังบ่ ทั่วถึงกูหมู่บ้านกูหลังคานะครับเนาะ ผมจะดูกันไปคร่าวๆก่อนนะครับ เมื่อมีงานมีเทศกาลอย่างขึ้นมาเขาค่อยมาทวงเรา <laughs> บ้านผาดินนี่ทวงมันได้ยากครับ มีพ่อแม่พี่น้องใจดีๆตึงนั่นนะครับ บ้านผาดิน บ่ใจน่าอยู่อย่างเดียวนะครับ เจ้าของบ้านก็ใจดีครับ กูหลังคา พอเป็นพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆมาสัมผัสได้เลยนะครับ นี่ครับเราก็จะมาถึงสามแยกนี่นะครับ สามแยกนี้แล้วเราก็จะออกไปตั้งผาแดง นะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านอดีตประหลวงนะครับประหลวงแสน ประหลวง ที่ใจดีแห่งหมู่บ้านผาดินนะครับรับรองว่าอัธยาศัยใจคอนะครับ ผมน้อง มาอู้มาแอว หรือมาปรึกษาก็เป็นได้นะครับ อันนี้เขาก็จะปาเลย ไปแอวผาแดงเลยนะครับ นี่ก็ตังจะออกผาแดงแล้วนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอยากแอวผาแดงก็ครับว่า อยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ หรือผาแดงเขามีมาอย่างนะครับ มันน่าพอตรงไหน แม่งก็ครับ เพราะฉะนั้น ถ้าพอเป็นพี่น้องและเพื่อนๆอยากจะแอวนะครับ ก็ตามผมมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาไปทุกซอกทุกมุม ที่มีบรรยากาศที่มีทัศนะ ที่งามๆน่าพอ ทำให้ชื่นตาชื่นใจชื่นอารมณ์ นะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับ นี่ครับเราก็มาถึง สะพาน สะพานปูนอันที่สองนะครับ นี่ก็เป็นในสวน โอ้เย็นชื่นน่าอยู่ครับบ้านผาดิน เมื่อเทียบพ่อแม่พี่น้องมาสัมผัสด้วยตาของตัวเองนะครับ ดู ทุ่งนาให้ข้าวโพดข้าวปางสาลี เขียวชอุ่มพุ่มสวัย นะครับตอนนี้มีแต่ใบยังบ่มีเมล็ดนะครับ <laughs> น่าปลื้มปลื้มใจน่าภูมิใจนะครับ แต่ราคานี่โอ้โหยังอยู่ก็พอกล้าอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆผมก็คิดว่า เพื่อนๆของเขาที่ทำ ก็คงจะได้ผ่องนะครับถึงบ่ได้นัก ก็ได้น้อยก็ยังดีอยู่หันนะครับเนาะดีกว่าบ่ได้ยะอย่างเลย ปล่อยให้เวลามันเสียเปล่าประโยชน์ไป นะครับ เราเป็นชาวชนบทเป็นชาวไร่ชาวสวน บ่ยะไร่ยะสวนจะยะมาหยังนะครับ บ่เหมือนกับคนในวอในเวียง อ่าหรือว่ามนุษย์เงินเดือนที่เป็นที่เปิ้นเป็นมีเงินเดือนกินนะครับเนาะ เนี่ยครับ ชุ่มเย็นนะครับ น้ำนี่ก็พูดนะครับเมษา หลังเมษาหรือพฤษภาอย่างพวกนะครับรู้สึกว่าจะแห้งนะครับถ้าฝนบ่ตกมาส้นแหม นะครับ อืม นี่ก็ ส่วนมากก็จะเป็นน้ำปหลวงปหลวงท้านะครับเป็นผู้ที่ คนเฒ่าผู้แก่นะครับที่อยู่ในบ้านนี้อันนี้ก็สงสัยจะเป็นบ้านลูกหลานของเพิ่นนะครับที่กำลังนะกำลังแปลง นะครับ นี่นะครับทางจะขึ้นไปผาแดง ก็จะโก้งนี่นะครับ แต่ยังไม่ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ <laughs> เลี้ยวซ้ายนั่นไปไปเหี่ยวนะครับ คนที่จะไปไปเหี่ยวนะก็ต้องผมนะครับประเดี๋ยว เนาะ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆอย่างทั้งหลายนะอย่าฟังไป นะครับ อู้ถึงเรื่องไปเหี่ยวคือผมไปก่อน <laughs> นะครับผมขันอาสาที่จะไปก่อน นะครับอยู่ไปมันก็ยังว่าละอืม ตุกสปะตุกพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไอ้เรื่องความทุกข์เนี่ยเราต้องว่ากันเลยครับเราก็ยังบ่ฮู้เลยนะครับลองดูที่นะว่า แปลงให้ไขของไขนะครับ บ่แจ่มบ่ถนัดนะครับ เอาละครับคลิปนี้ผมก็จะเอาไว้เจ้าอีก่อนนะครับ